คนไทยกับความมีน้ำใจเนี่ยเป็นของคู่กันเสน่ห์ของคนไทยคือความมีน้ำใจเราไม่อยากให้มันหายไปให้มาทูเทิดเนี่ยก็มีเรื่องมาตลอดมีเรื่องก็มีเรื่องผมแกเป็นคนเรื่องมากลากตอนนี้สังคมต้องการอย่างมากสังคมต้องการน้ำใจบางทีขับรถปาดหน้ากันนิดหน่อยมีเรื่องกันแล้วรู้ได้ไงว่าคันั้นแท็กซี่ปาดหน้าปุ๊บรถกระจกแจกเลยรู้ได้ไงบ้างเดี๋ยวต้องกายควายไปไถนาให้ควายเขา วันนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทย no. ต้องการมากเลยเรื่องน้ำใจเขินง่าบเขินง่ยพบกันที่จะได้ร้องไปขอเชิญทุกท่านฟังกันหน่อยวันนี้เราจะชอยเรื่องน้ำใจเรื่องน้ำใจเป็นที่รู้จักเพราะเป็นเอกลักษณ์ ของคนไทยคนเมื่อสมัยก่อนบ้านติดกันถ้ามีอะไรกินกันแบ่งกันไปถ้าบ้านโน้นไม่มีบ้านนี้ก็ให้ไม่เหมือนในละสมัยนี้ขนาดมีมันยังไม่ให้ เคยยืมคอนเพื่อนมาตอกตะปูขนาดมีค้อนวางอยู่มันยังไม่ให้เราเห็นไ,ไหมเพชรมีค้อนวางอยู่มันไม่ให้แล้วแกใช้อะไรตอกตะปูเรา,าต้องเอาค้อนเรานะอออกมาใช้อเลชรจริงๆเลยทีแรกทำไมไม่ใช้ค้อนแกเราเฮ้ยเดี๋ยวมันเก่าเพิ่งซื้อมาใหม,ม่ได้หัวค้อนจะเก่าหัค้อน เพื่อนฉันก็เหมือนกันรู้สึกว่ามันไม่มีน้ำใจอตอนมันมาบ้านเราเรายังเรียกกินข้าวว่ากินด้วยกันไหมเ,ออเวลามันนอนอยู่กับเมียมันมันไม่เคยเรียกฉันว่านอนด้วยกันไหมเนี่ยฉันก็เคยได้เจอเรื่องแบบนี้เจอคนที่ไม่ค่อยมีน้ำใจยังงไเราเดินเหยียบตีน เข้าหน่อยแล้วมันจะต่อยเราเสียให้ได้อจะต่อยเราเสียให้ได้เออแล้วแกขอโทษเขาหรือพระอา,อาต้องขอโทษเขาที่เราคนไทยฉันก็บอกขอโทษทีแล้วคุณพี่มีอะไรไหม้อโอโ้โหขอโทษแล้วนะน่ะ ็นิสัยดีก่อนั้นตอนนี้มันไม่มีน้ำใจ <c oughs> โอ้ถึงน้ำใจมีหลายอย่างกำลังจะจางเออว่าหายไปไม่มีเอื้อเฟื้อแล้วก็เผื่อแผ่เอ๊ะมันชักจะแยกกันไปยกใหญ่ขนาดคนแก่ๆนะ่ะขึ้นมาบนรถนะ <c oughs> คนแก่ๆขึ้นมาบนรถดูคนทั้งหมดไม่มีใครลุกไ้ <c oughs> ไอเราหรือก็นั่งอยู่ ทนดูก็สลดใจเลยแก้งหลับไม่อยากดูดูอยู่ดูไม่ได้เดูไม่ได้แกห้าลืมตาดูคืนลืมตาอยู่ฉันดูไม่ไหวนั่นคนแก่มันน่าสงสารยิ่งคนพิการยิ่งน่าสงสารใหญ่เคยเห็นคนขาด้วนทั้งสองขา,า,าแต่มีกี่ขาด้วนหมด,หมด,หมดอะขึ้นบนรถเมย์มาหาที่นั่งไม่ได้ มันจะโหนก็โหนไม่ถึงนี่มันจะโหนมันก็โหนไม่ถึงขามันมีแค่ขึ้นจะโหนถึงยังไงใหเรานั่งอยู่ก็ต้องลุกยืนอุ้มมันขึ้นใหโหนไววหเขาช่วยเขาอุ้มมันขึ้นอไเป็นคนที่ใสเสื้สงสารมันเลยไอ้ตอนมันจอดป้ายแหละเวลามันออกตัวใช่ไหม เออเ,อ,อ,เอ,อ,เอ,อเรานั่งอยู่ก็ต้องลุกยืนแล้วก็อุ้มมันขึ้นแล้วไปโหนไว้โหนไวแล้วไปโหนไว้ช่วยเขาแลว้วก็กลับมานั่งที่เก่าเออช่วยเขาแล,แล้วเราสบายใจแม่สบายใจสบายใจเรื่องมีน้ำใจประเทศใดไม่เท่าเท่ากับประเทศเราประเทศไทยเอจาเอชา